วันนี้ครูจะพูดเรื่องของระดับการควบคุมเสียงร้อง แล้วก็ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน และครูคิดว่าไม่น่าจะมีครูท่านใดพูดในเรื่องนี้มาก่อนเหมือนกัน ในช่องของครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี .com เท่านั้น ที่มีความรู้ในเรื่องของการใช้เทคนิคการร้องเพลง จากประสบการณ์จริง 32 ปีนะคะ ใช้เสียงในทุกรูปแบบในทุกทิศทางสำหรับใครที่เพิ่งมาดูครูครั้งแรกจะให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้เลยสำหรับช่องทางของ Facebook Page นะคะ ก็สามารถ กด See First คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับและความรู้เทคนิคดีๆ ที่ครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี .com สำหรับที่ช่อง YouTube นะคะ ช่อง YouTube ใครที่เพิ่งเข้ามา แล้วก็เห็นครูครั้งแรกนะคะ อยากให้กด Subscribe กันไว้เลย แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คุณก็จะได้ไม่พลาดเทคนิคและเคล็ดลับความรู้ดีๆ เรื่องการร้องเพลงนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะเข้าสู่ความรู้กันในเรื่องของ ระดับการควบคุมเสียงร้อง ใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องร้องเพลง มีปัญหา มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องร้องเพลง สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้ ระดับการควบคุมเสียงร้องคืออะไร ก็คือในระหว่างที่เราจะต้องร้องเพลงแต่ละเพลงนั้น เพลงแต่ละเพลงมีความยาวที่ 3 ถึง 5 นาที ถ้าเพลงยาวกว่า 5 นาทีมีไหมครู มีค่ะ แต่ว่าไม่นิยมที่จะทำเพลงแบบนั้น เพราะว่ามันเว่นเวอร์มันยืดเยื้อเกินไป pattern ของเพลงนะคะ ก็จะมี intro มีเนื้อเรื่องนำเหมือนกันintroduction นะคะ คือเขาเรียกอารัมภบทอารัมภบท แล้วก็มีภาคขยายท่อนต่อไป แล้วก็มีท่อนฮุก ถูกไหมท่อนฮุกนี่คือท่อนขายท่อนทุบหัว ท่อนขายท่อนทุบหัว โอ้วันนี้เป็นอะไรเนี่ยปากรวนไปหมดเลย <laughs> ท่อนฮุกคือท่อนขายท่อนทุบหัว คือมันจะต้องโดนใจคนฟัง และท่อนฮุกก็จะกลับมาร้อง2รอบ3รอบ4รอบก็แล้วแต่ อันนั้นอ่ะเป็น pattern ของเพลง และก็มีอีกท่อนหนึ่งคือท่อนต่อจากท่อนฮุก เหมือนเป็น ภาคสรุปนะ เหมือนเป็นภาคสรุปในระหว่างที่ร้องท่อนฮุกเนี่ยก็จะมีโซโล่แล้วก็จะมีภาคสรุป แล้วก็กลับมาร้องท่อนฮุกใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพลง pattern เพลงเป็นแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเราถ้า อยู่ในฐานะผู้สื่อสารนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้จับไมค์ร้องเพลงแล้วเนี่ย เราจะต้องควบคุมระดับเสียงร้องให้มีพลังให้มีกำลังรอดตลอดทั้งเพลงให้ได้เพราะว่าบางคนเนี่ยครูเคยเห็นปัญหาของนักเรียนคือขึ้นต้นเพลงมาเนี่ยมีกำลังดี เสียงแน่นออกเสียงชัดเต็มแต่พอหลังโซโล่ไปแล้วเนี่ย แผ่ว กำลังแผ่ว คือ ดูเหนื่อย ดูเสียงบางลง ดูเหมือนจะรอดไม่รอด หรืออารมณ์การถ่ายทอดเพลง drop เพราะเสียงไม่มีกำลังมันไปต่อไม่ไหวอ่ะ ประเด็นนี้ ปัญหาเกิดจาก การ ไม่ได้ฝึกหายใจอย่างต่อเนื่องค่ะ การฝึกการหายใจ เป็นหัวใจหลักเป็นต้นทุนของการร้องเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเพลงแนวไหนเพลงชาติใดก็แล้วแต่ คุณต้องมีลมหายใจ นะคะถ้าคุณไม่มีลมหายใจคุณก็ไม่มีเสบียงที่จะเดินทางเสียงหรือเล่าเรื่องในแต่ละวรรคแต่ละท่อนได้อย่างสมบูรณ์เพราะว่าการถ่ายทอดเพลงนั้นเปรียบดังเช่นการทำสมาธิในการออกเสียงแต่ละคำแต่ละคำแต่ละคำ ด้วย การ ถ่ายทอดผ่านอารมณ์และความรู้สึก นอกจากเราจะใช้กำลังของลม เพื่อถ่ายทอดคำแต่ละคำผ่านอารมณ์ความรู้สึกแล้วยังมีเทคนิคอีกหลายๆอย่างในแต่ละวรรคแต่ละท่อนด้วยอย่างเช่น เอื้อนนะ คำนี้เอื้อน4ครั้งคำนี้เอื้อน5ครั้งเอื้อน5ครั้งเอื้อน4ครั้งคืออะไรคะครูนะคะก็คืออย่างเช่นเออเอยอ่ะเออเอยอันนี้3อ่ะเออเออที่เหลือก็เป็นลูกคอบางๆเป็น คลื่นต่อเนื่องแต่ถ้า สมมุติเยอะกว่านั้นน่ะเยอะกว่านั้นเนี่ยก็มีอีกหลายๆลูกอีกซึ่งการออกเสียงแบบนั้นน่ะมันใช้ลมหมดเลย และการที่เราจะร้องเพลงให้เพราะเราจะต้องมี dynamic เสียงนะคะ dynamic เสียงคืออะไรการที่เรามีหนักเบาสั้นยาวร้องเพลงให้เป็นคลื่นเพราะเพลงคือคลื่น คือ wave อ่ะถูกไหมเราจะเวลาเราได้ยินเพลงเราก็บอก music music คืออะไรคือคลื่นคือ wave คุณเคยเห็น เวลาดีเจเปิดเพลงแล้วมันจะมีแบบหน้าจอทีวีแล้วมันเป็นแท่งไฟไหมล่ะนะคะมันก็ฟุบฟับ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 นั่นน่ะคือคลื่นเสียงดังนั้นมีหนักเบาสั้นยาวมีตัวทุ้มมีตัวกลางมีตัวต่ำมีตัวขยายเอ็กโคอะไรก็แล้วแต่มันจะอยู่ในนั้นดังนั้นเวลาเราร้องเพลงเราจะร้องนิ่งเป็นเส้นตรงเป็นสากกระเบือไม่ได้นะคะเราจะต้องร้องเพลงให้เป็นคลื่นและทุกอย่างที่ครูพูดออกมานั้น ใช้ลมหายใจ ใช้ลมหายใจทั้งหมดเลยค่ะ ถึงบอกว่า ลมหายใจคือเสบียงไงถ้าคุณไม่ได้ฝึกหายใจอย่างเข้มข้นและทำทุกวันกำลังคุณจะหล่น และถ้าคุณไม่ได้ฝึกหายใจก่อนคุณจะขึ้นเวทีหรือจับไมโครโฟนร้อง กำลังคุณก็จะไม่พอในตอนปลายปลายหรือท้ายท้ายของเพลง ดังนั้นการควบคุมระดับเสียงร้องเกิดจาก การฝึกหายใจเพื่อให้ปอดและกระบังลม มีความแข็งแรง เมื่อไหร่ที่คุณฝึกหายใจคุณจะได้ฝึกการยืดหยุ่นของกระบังลม กระบังลมมีหน้าที่2อย่างค่ะคือยกขึ้นกับกดลง ยกขึ้นกับกดลงเขามีหน้าที่2อย่างเท่านั้นเพื่อยกขึ้น เพื่อเอาลมออกจากปอดเพื่อกดลงเพื่อบีบลมออกจากปอดเหมือนกันแต่อยู่ที่ว่า เสียงสูงหรือเสียงต่ำ อ่ะสมมุติว่าครูร้องเสียงสูง อะไรเงี้ย ก็กำลังกดอยู่สมมุติครูร้องเสียงต่ำวอก็กำลัง ยกขึ้นอยู่เพื่อให้มันมีความใหญ่ของเสียงออกมา ดังนั้น การควบคุมระดับเสียงร้องคือต้องฝึกหายใจให้ช่ำชองฝึกหายใจให้เข้มข้นทำต่อเนื่องค่ะ เพราะเมื่อไหร่คุณอะ หลุดวินัยการหายใจแล้วคุณไปจับไมโครโฟนร้องเลยเนี่ย กำลังคุณหล่นคุณเหนื่อยคุณจะไม่สามารถควบคุมให้ระดับเสียงร้องของคุณเท่ากับต้นเพลงได้ นะพอร้องมาร้องไปร้องมาร้องไปมันเหนื่อยมันเหนื่อยข้างใน มันเหนื่อยข้างในแล้วมันแบบบางลงไม่ไหวละ การจะเล่นลูกคอลูกเอื้อนเทคนิค dynamic ทั้งหลายแหล่หนักเบาสั้นยาวหายหมดเลยค่ะ หายหมดเลยเพราะคุณไม่ได้ ฝึกยืดหยุ่นกระบังลมในการหายใจให้เข้มข้นและมากพอดังนั้น การควบคุมระดับเสียงร้องนะมาจากท้องมาจากปอดมาจากกระบังลม เคยได้ยินคนที่เขาบอกว่า
สนับสนุนคลิปความรู้ดีๆ ที่ครูผลิตให้เสมอๆ ได้ด้วยการอุดหนุนเสื้อร้องเพลงดี เสื้อคอวีพร้อมสกรีนโลโก้เท่ๆ ส่งมอบเป็นกำลังใจ ให้ครูได้ผลิตคลิปความรู้ดีๆ อย่างนี้ต่อไปนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 5 สี สีดำ สีน้ำเงิน สีบานเย็น สีเทาอ่อน และสีเทาควันบุหรี่ค่ะ สนใจสั่งซื้อได้ทุกไซส์ ไซส์ S M L XL ราคาตัวละ 350 บาท ค่าจัดส่ง 50 บาททั่วประเทศไทย โปรโมชั่นสั่งซื้อ 2 ตัว จากราคาปกติ 700 บาท ลดเหลือ 590 บาท และฟรีค่าส่งค่ะ สนใจสแกน QR Code นี้ หรือแอดไลน์ @PEK1179S มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ร้องเพลงออกจากท้องโอ้โหคนที่ power เยอะจังเลยนะคะ คนที่ร้อง power เยอะนั่นหมายความว่า เขาแข็งแรง เขาร้องออกจากท้อง เขาร้องออกจากข้างใน การร้องเพลงเนี่ย เวลาที่เราร้องเนี่ยเรากั้นลมหายใจนะทุกคน กั้นลมหายใจละคำกับลมออก ที่ปากที่เดียว ในขณะที่ หางคำสุดท้ายของประโยคเราก็จะต้องเขม่าท้องเข้าไป เพื่ออะไร เพื่อบีบลมออกมา ใช้กับการลากเสียงคำสุดท้าย ให้มันเกิดความไพเราะ หางมันจะได้ไม่ด้วนไง นะคะ เคยได้ยินบางคนร้องเพลงแล้วแบบหางด้วนไหม คือมันห้วน หางด้วนเพราะว่ากำลังลมมันหมดแล้ว มัน ไปต่อไม่ได้แล้ว คือเกร็งจนตัวสั่นแล้วก็มีนะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่มันทำให้เพลงไม่เพราะ การควบคุมระดับเสียงร้องก็ต้องเกิดจากการฝึกฝนในเรื่องของการเปล่งเสียงด้วย แต่เรื่องของการเปล่งเสียงเนี่ยมันมีความละเอียดมากกว่านั้นนะคะ ครูอาจจะไม่ได้มาอธิบายที่นี่ทั้งหมด แต่ นอกจากคุณฝึกหายใจแล้ว คุณจะต้องฝึก การเปล่งเสียงด้วย เพราะว่าแต่ละเสียงที่ออก จากรูปปากใช้ร่างกายคนละส่วน เหมือนเคยได้ยินเขาบอกว่า chest tone ไหม เอ้ยเสียง chest tone chest แปลว่าหน้าอก มันก็จะออกมาในส่วนของอก เราก็จะต้องมีการหดมีการขยายอะไรอยู่ในช่วงนี้ มีคำว่า Head tone ไหม Head ที่แปลว่าหัวน่ะ นะคะก็เป็นการเปล่งเสียงที่มันจะต้องมีความสูงแล้วมันว้าววิ่งจากหัวนะคะว้าววิ่งจากหัวให้มันเกิดเป็นเสียงสูง คนที่ทำเสียงสูง head tone ได้ดีคนหนึ่งเลยนะ คือคุณลิเดีย ตอนที่เขา มาร้องในรายการThe Masked Singer หน้ากากนักร้องอ่ะ เขาร้องเพลงลาวดวงเดือนด้วยนะซึ่งลิเดียเอาเพลงไทยเดิมเนี่ยมาร้องในสไตล์ของ R&B เป็นทางถนัดของเขาเลยนะคะแต่ว่าตอนที่เขา ร้องเพลงสากลน่ะนะคะเขาใช้เสียง head tone ได้แบบ คือแบบโหยอดเยี่ยมเลยอะ กำลังการหายใจเขามันแข็งแรงมากๆเพราะว่าการที่เราจะพีคเสียงสูงขึ้นไปให้มันได้ระดับ head tone จริงๆอะคือข้างในกะโหลกมันจะว้องว้องเหมือนกะโหลกสมองมันว่างเลยอะนะคะดังนั้นเนี่ย กำลังจาก ช่องท้องจากปอดกับกระบังลมเขาแข็งแรงมากก็คือคุณลิเดียเนาะ คือคนหนึ่งเลย ที่ สามารถ ควบคุมเสียงร้องในระดับ ของแต่ละส่วนของร่างกายในการขับเคลื่อนให้เสียงออกมาในทิศทางที่เขาต้องการได้และลมเขายาวด้วยอะ คือแบบพอพีคเสียงขึ้นไปแล้วเนี่ยพีคลมขึ้นไปอ่ะเพื่อไปให้เสียงมันก้องอยู่บนกะโหลกแล้วเนี่ย ลมยาวด้วยคือลากเสียงได้ยาวอีกต่างหากโอ้โหแบบครูก็ทึ่งนะเพราะว่าครูเคยเห็นแต่ลิเดียร้องเพลง R&B ของเขา ในแบบฉบับตัวตนของเขาครูไม่เคยเห็นเขามาร้องเพลงอื่นแล้ว ได้โชว์ศักยภาพขนาดนี้อ่ะนะคะก็ชื่นชมนะแต่ยังไงเขาก็ยังคงความเป็น R&B ของเขามันก็จะมีแบบคล้ายๆกันม้วนลิ้นนิดนึงนะคะมันก็จะเหมือนแบบเหมือนออกเสียงไม่ชัดอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะแต่ว่ามันคือ character เขา ที่เขาจะต้องคงไว้ส่วนการควบคุมระดับเสียงร้องเนี่ยนะคะอีกอย่างหนึ่งคือคุณจะต้องฝึกร้องเพลงนั้นเนี่ยอย่างเข้มข้นช่ำชองจนมันเข้าปากจนระบบการยืดหยุ่นของร่างกายคุณอ่ะมันจำได้ว่าพอออกเสียงคำเนี้ยมันยืดตรงนี้มันใช้ตรงนั้นนะคะแล้วก็ร้องทำซ้ำทำบ่อยทำซ้ำทำบ่อยทำซ้ำทำบ่อยให้มันเกิดความเคยชินร่างกายมันจะยืดหยุ่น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 ให้ในแบบที่รูปปากของเราสั่งและลมหายใจต้องสอดคล้องดังนั้นเนี่ย การฝึกร้องในเพลงนั้นซ้ำๆบ่อยๆก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะทำให้คุณสามารถควบคุมระดับเสียงร้องได้นะคะและเช็คตัวเองด้วยว่าเหนื่อยแค่ไหนเวลาที่ต้องขึ้นเสียงสูงในท่อนฮุกเนี่ยคุณทรมานกับ คำที่ต้องขึ้นสูงคำนั้นไหมนะคะดังนั้น เนี่ย ทุกอย่างที่ครูพูดออกไปเนี่ยนะคะคุณอาจจะเอ๊ะครูใช้ภาษาอะไรแล้วไม่เคยได้ยินอย่างนี้มาก่อนทำไมดูเหมือนเข้าใจยากๆนะคะมันคือการฝึกฝนน่ะ มันคือการฝึกฝนแล้วมันต้องเรียนรู้ร่างกายเพื่อให้เราอ่ะเข้าใจว่าเราจะใช้ส่วนไหนในการร้องเพลงนะนักร้องบางท่านที่เขาระดับมืออาชีพอ่ะ เขาแบบถึงกับเขมวท้องขมิบก้นกันเลยนะคุณ เพื่อให้เสียงมันออกในทิศทางที่แบบเขาต้องการอ่ะ ที่มันจะพีคในจุดที่เขาต้องการได้อ่ะ การควบคุมระดับเสียงร้องต้นทุนมาจากการฝึกหายใจ อย่างเข้มข้นช่ำชอง ต่อเนื่องค่ะทำซ้ำทำบ่อยทำซ้ำทำบ่อยทำทุกวันนะแล้วก็ฝึกร้องเพลงเพลงนั้น จนเข้าปาก จนร่างกายยืดหยุ่นและจำได้ว่าใช้อวัยวะส่วนไหน ในการที่เปล่งเสียงออกเป็นโน้ตตัวนั้นๆนะอันนี้คือการฝึกนะคะฝึกและอีกอย่างหนึ่งก็คือ อัดเสียงร้องตัวเองไว้เราจะได้รู้ว่า พอกลับมาฟังเสียงตัวเองอะ เฮ้ย ปลายแผ่วแล้วอะ คือตอนแรกขึ้นหัวเพลงมาโอ้โหเข้มข้นเลยกำลังดี อะผ่านไป วรรคแรกสมมุติว่าวรรคแรกมี4บรรทัดนะ ผ่านไปวรรคแรกอะพอวรรคที่2อะพอได้อยู่แต่ก็บางเบาลงนิดหน่อยแต่พอหลังจะท่อนฮุกเนี่ยหรืออาจจะตอนท่อนฮุกเนี่ย บางคนคือกำลังหล่น เพราะส่วนใหญ่แล้วท่อนฮุก บอกแล้วมันคือท่อนขายมันก็จะมีเสียงสูงมันก็จะมีเมโลดี้ที่หลากหลายมันก็จะมีเทคนิคลูกเล่นอะไรมากมาย dynamic การลูกเอื้อนลูกคอการ หยอดเสียงการลากเสียงการขึ้นเสียงสูงปี๊ดหรือการลงเสียงต่ำมาเลื่อยใส่ลูกคอลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นต้องประกอบกันหลายๆอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้อยู่ดีเหมือนครูก็เคยบอกว่าการร้องเพลงเนี่ยนะกับการสอนร้องเพลงเนี่ยนะคะ มันไม่สามารถสอนเหมือนกันทำอาหารได้อะเพราะว่าการทำอาหารมันมีเครื่องวัด มีหน่วยมีการตวงมี1ช้อนชา1ช้อนโต๊ะ2ถ้วย อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสามารถถ้าคุณใส่ตามสูตรมาเนี่ยสูตรเขาเขียนมาเนื้อหมู1กิโล ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหั่นซอย5ชิ้นสมมุตินะคะ แล้วคุณก็ทำตามสูตรตั้งไฟร้อนรอเดือดนะคะคุณก็ใส่นั่นเข้าไป1 2 3 4 5 การเรียน ทำอาหารน่ะ มันเรียนเป็นสูตรได้ แต่การเรียนร้องเพลงเนี่ยมันคือการให้ทักษะ หรือ การสร้างทักษะใหม่แก่นักเรียนและการแก้ปัญหาของนักเรียนด้วยค่ะเพราะว่าแต่ละคนนั้นมีปัญหามาไม่เหมือนกันน่ะ มันไม่ใช่แบบเอ้ยอะเครื่องปรุงเนี่ยฉันมีสูตรให้เธอเนี่ยเธอทำมันสิ มันก็ไม่ได้ทั้งหมดอ่ะเพราะว่าบางคนเขาติดการทำผิดๆอย่างใดอย่างหนึ่งมาแล้วอ่ะ อย่างเช่นคนอมลมไว้ในปาก หรือคนกัดฟันร้องเพลง หรือคน ร้องเสียงประสานไม่ได้ร้องโน้ตตัวตรงไม่ได้ร้องคีย์ major ไม่ได้ร้องคีย์หลัก อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นครูต้องทำงานกับ นักเรียนแต่ละคนหนักมากเหมือนกัน และกว่าที่จะมา เข้าใจในระดับนี้ครูก็ได้เรียนรู้จากนักเรียนเช่นกันเพราะหลายๆคนที่เข้ามาหาครูเนี่ยก็ทำวิธีการผิดๆมาตั้งนานแล้ว และครูก็ไม่เคยทำวิธีแบบนั้นเลยในชีวิตของครูไม่เคยเลยสักครั้งเนี่ย ครูก็ต้องมาหาสาเหตุ ว่ามันเกิดจากอะไรครูจะได้แก้ไขให้ถูกจุดบางครั้งบางทีนะครูถึงกับต้อง เลียนแบบท่าทางการใช้ร่างกายของเขาเพื่อหา ปัญหา ว่า ถ้าเจอแล้วฉันจะแก้มันตรงไหน อันเนี้ยมัน เป็นงานที่คล้ายๆเหมือนหมอรักษาโรคอ่ะต้องหา โรคให้เจอก่อนแล้วเดี๋ยวมาหาทางแก้กันเป็นแบบนี้มันก็เลย ใช้ทักษะเยอะมากในการที่จะเรียนรู้และเข้าใจแต่นักเรียนก็เป็นคนที่ให้บทเรียนครูกลับมาเหมือนกันนะเป็นคนที่ให้ความรู้ครูกลับมาเหมือนกันครูก็ได้เรียนจากนักเรียนนี่แหละว่าอ้อมันมีปัญหาแบบนี้ด้วยหรอ
เป็นไร
สำหรับคนที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะแล้วมีคำถามหรือชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์
มันมี
ติชมกันมาได้แต่รู้เรื่องอะไรหรือติดปัญหาอะไรเนี่ยค่ะนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วเดี๋ยวครูจะมาตอบในคอมเมนต์ให้นะคะครูตอบทุกคอมเมนต์นะคะนอกจากว่าถ้าเกิดครูไม่ได้ตอบครูก็จะกดไลค์ใครที่แบบคอมเมนต์น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยครูก็จะกดไลค์นะคะแต่ถ้าคนที่มีปัญหาครูก็จะตอบให้นะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ทั้ง2ช่องทาง Facebook Page และ YouTube Channel นะคะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ความรู้ออกไปด้วยแล้วมาเจอกันใหม่ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการร้องเพลงนะคะครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี .com เทคนิคดีๆที่ใครๆก็โอเควันนี้ล่ำลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ